เรื่องพระเจ้าวิทูธภะกับราชวงศ์สากยะ นานมาแล้วในแคว้นโกศลมีพระเจ้าประเสนทิโกศลครองราชย์ พระองค์ทรงมีพระชายาหลายองค์ หนึ่งในนั้นคือพระนางวาสภขัตติยา ผู้มีผิวพรรณงาม แต่แท้จริงแล้วเป็นธิดาของตระกูลสากยะเมืองกบิลพัส เรื่องมีอยู่ว่าราชวงศ์สากยะที่เป็นต้นตระกูลของพระพุทธเจ้าเอง มีธรรมเนียมเคร่งครัด ไม่ยอมยกธิดาให้ต่างตระกูล แม้จะเป็นพระราชาก็ต้องรักษาเลือดสากยะให้บริสุทธิ์ วันหนึ่ง พระเจ้าประเสนทิโกศลส่งทูตไปขอพระธิดา แต่ฝ่ายสากยะเกรงว่าจะเสียธรรมเนียม จึงวางอุบาย ส่ง วาสภขัตติยา บุตรสาวของนางทาสแต่มีเชื้อสากยะเพียงบางส่วนไปถวาย พระเจ้าประเสนทิโกศลไม่ร่วงรู้ความจริง ก็รับนางมาเป็นชายา และมีโอรส ชื่อวิทูธภะ เวลาผ่านไปหลายปี เจ้าชายวิทูธภะเติบใหญ่เป็นหนุ่ม วันหนึ่งเสด็จไปเยือนบ้านฝ่ายมารดาที่เมืองกบิลพัส ชาวสากยะต้อนรับ แต่ในใจก็รังเกียจ เพราะเห็นว่าไม่ใช่สากยะบริสุทธิ์ ครั้นเจ้าชายวิทูธภะพักอยู่ จึงแอบล้างพระที่นั่งและของใช้ทั้งหมดด้วยน้ำนม เพื่อชำระความไม่บริสุทธิ์ของเชื้อสาย เรื่องนี้ไปถึงหูเจ้าวิทูธภะภายหลัง พระทัยเต็มไปด้วยความแค้น จึงปฏิญาณว่า เมื่อได้ครองราชย์จะยกทัพมาล้างโคตรสากยะให้สิ้น การต่อมาพระเจ้าประเสนทิโกศลสิ้นพระชน เจ้าชายวิทูธภะได้ขึ้นครองราชย์สมดังใจ และเริ่มเตรียมกองทัพเพื่อบุกเมืองสากยะ พระพุทธเจ้าทรงทราบเหตุ เสด็จไปขวางเส้นทาง ปรากฏพระองค์ประทับใต้ต้นไม้เล็กในแดดร้อน ข้างๆมีต้นไม้ร่มเย็นอยู่ พระเจ้าวิทูธภะทูลถามว่าทำไมไม่เสด็จไปอยู่ใต้ร่ม พระองค์ตรัสว่า เงาร่มของญาติแม้จะร้อนก็เย็นกว่าร่มเงาของคนแปลกหน้า คำนี้กระทบใจพระเจ้าวิทูธภะทรงละทัพกลับไป แต่ความพยาบาทยังไม่จาง ผ่านไปอีกระยะ พระเจ้าวิทูธภะยกทัพมาอีก พระพุทธเจ้าทรงไปห้ามอีกครั้ง ผลก็กลับคืนเหมือนเดิม ทรงทำเช่นนี้ถึงสามครั้ง ทุกครั้งก็สำเร็จ สงครามยุติชั่วคราว ครั้งที่สี่พระองค์ทรงตรวจด้วยญาณเห็นว่ากรรมเก่าของชาวสากยะมีกำลังแรง เป็นกรรมหนักที่แม้พระพุทธเจ้าก็ไม่อาจห้ามได้ จึงไม่เสด็จไปห้าม กรรมเก่านั้นคือในอดีตกาลชาวสากยะเคยวางยาพิษแม่น้ำฆ่าประชากรเมืองอื่น แม้จะทำด้วยความจำเป็น แต่ก็เป็นอกุศลกรรม เมื่อถึงการวิบากผลย่อมตามทัน ครั้งนี้พระเจ้าวิทูธภะบุกถึงเมืองกบิลพัสกวาดล้างผู้คนอย่างโหดร้าย จับสังหารชายฉกรรจ์และผู้สูงวัยเป็นอันมาก เมืองสากยะล่มสลาย เหลือเพียงผู้หนีรอดไปได้ไม่กี่คน พระเจ้าวิทูธภะพาผู้หญิงและเด็กเป็นเชลย แต่กรรมย่อมทำงาน พระเจ้าวิทูธภะไม่นานก็ประสบอันตรายใหญ่ ระหว่างเดินทางกลับ เกิดน้ำป่าหลาก พัดพากองทัพ พร้อมองค์พระราชา จมหายไปในแม่น้ำ สิ้นพระชนอย่างน่าอเนจอนาถ อันเป็นผลแห่งอกุศลกรรมที่ทำไว้ ข้อคิดที่พระพุทธเจ้าทรงสอนผ่านเรื่องนี้ ความโกรธพยาบาทเป็นไฟเผาผลาญตนเองและผู้อื่น กรรมเก่าแม้จะนานเพียงใดย่อมตามให้ผลเมื่อถึงเวลา